สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเกี่ยวกับน้ำเกลือแร่ หลังจากที่เราได้ความรู้กันไปแล้วว่าเราควรจะดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยนะครับ ในหน้าร้อนขนาดนี้จะปรับเพิ่มปรับลดตามรูปร่างร่างกายตัวเล็กตัวใหญ่ของเรา อย่างต่ำๆเอามาตรฐานเป็นวันละสองลิตรไว้ก่อน แต่หลายคนก็ถามกันเข้ามาครับว่าแล้วน้ำเกลือแร่ล่ะคุณหมอ กินยังไงจำเป็นไหมไม่กินได้เปล่า วันนี้เดี๋ยวพาไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับน้ำเกลือแร่เป็นสิ่งที่อาจจะต้องถูกใช้เป็นครั้งคราวในฤดูร้อนนะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าเราจะสูญเสียเกลือแร่ไปจากร่างกายช่วงอากาศร้อนๆสูญเสียทั้งเหงื่อ ที่เราต้องการให้มันมีเหงื่อเยอะๆให้มันระเหยจะได้พาความร้อนออกไป แต่เหงื่อนั้นก็มีพวกเกลือแร่ไหลออกไปด้วย
อืม
อาจจะทำให้ร่างกายนั้นขาดเกลือแร่บางครั้งเป็นครั้งเป็นคราวได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่บ่อยนัก ถามว่าเวลานานแค่ไหนเหรอ
อืม
ที่มีเหงื่อที่อากาศร้อนเราถึงจะเสียเหงื่อขนาดต้องการน้ำเกลือแร่ ภาวะปกติที่เรากินอาหารปกติครบห้าหมู่ อย่างปกติสามมื้อหรือสองมื้อก็ตามแต่นะครับที่เรากินอยู่ปัจจุบันเนี้ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ขาดเกลือแร่หรอกครับ
ครับ
ยกเว้นบางช่วงคราวที่เราออกกำลังกายหนักกลางแจ้งนะครับเช่นไปทำการอยู่กลางแจ้งเสียเหงื่อมากกว่าปกติ
อ๋อตรวจงานกำลังก่อสร้างกันอยู่เลยกลางแดดกลางแจ้งกันเลยนะฮะหรือทำงานที่ต้องอยู่กลางแจ้งนานๆเนี่ยนะครับคุณพ่ออันนี้เรากำลังพูดประเด็นนี้กันอยู่ว่านานเท่าไหร่ร่างกายถึงเริ่มขาดเกลือแร่
หรือเล่นกีฬาบางอย่างที่อยู่กลางแดดมากเกินไปที่
ตีกงตีกอล์ฟเทนนงเทนนิสร้อนๆกันแบบนี้
อ่า มันมีภาระที่เห็นชัดเจนว่าเราเสียเหงื่อเยอะกว่าธรรมดา ถ้าเหงื่อเยอะแบบนี้ครับเราต้องพิจารณาเป็นครั้งเป็นคราวเหมือนกันแต่หลักการคือกินน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยไว้ก่อนนะ
ยันไว้ก่อนยืนพื้นไว้ก่อน
การไว้ก่อนครับ ถ้าช่วงไหนที่เราออกกำลังกายมีเหงื่อมากเกินไปและเหงื่อนั้นออกเยอะขนาดที่ปริมาณที่เยอะเนี่ยนานเกินหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาที เกินหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีขึ้นไปเนี่ย อาจจะพิจารณาดื่มน้ำเกลือแร่เสริมเข้าไปนิดหน่อยได้นะครับเพื่อเป็นการชดเชยที่เราเสียไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
ครับ อืม
เสียเหงื่อเหงื่อเยอะเกินไปขนาดนั้นนะครับซึ่งกิจกรรมที่เราจะเสียเหงื่อมากๆขนาดนี้ ถ้าไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ทำกิจกรรมภารกิจในชีวิตประจำวันท่านนานเกินไปที่กลางแจ้ง ก็ไม่ต้องกินน้ำเกลือแร่หรอกครับ เพราะร่างกายยังพอมียุงที่เก็บสะสมไว้
ครับ
ในร่างกายนะครับเพื่อชดเชยเวลาต่างๆเหล่านี้ได้ ยกเว้นว่าเวลามันนานเกินไปแล้วนานเกินหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีขึ้นไป การดื่มน้ำเกลือแร่ชดเชยก็ถือเป็นวิธีการที่อาจจะช่วยท่านได้ระดับหนึ่งนะครับ
อืมคราวนี้ก็มีคำถามนะครับคุณพ่อครับไอ้เรื่องการขาดเนี่ยนะตอนนี้แยกเป็นสองประเด็นอันที่หนึ่งคือขาดน้ำน้ำเพียงพอหรือขาดน้ำอันที่สองคือเกลือแร่เพียงพอหรือขาดเกลือแร่คุณพ่อก็ได้สรุปว่าหลังจากที่เราได้ออกไปกลางแจ้งทำกิจกรรมที่มันหนักหน่วงยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายกลางแจ้งมากกว่าหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีไปแล้วเราจะเริ่มขาดเกลือแร่คราวนี้ครับคุณพ่อถ้าจะดื่มน้ำเกลือแร่เอื้อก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 เพื่อให้มันชดเชยกันแบบโอ้โหไร้รอยต่อ ชดเชยพอดีก่อนจะขาดเราเติมแล้วเนี่ยเราทานน้ำเกลือแร่กันตอนไหนดีฮะ
ก็ใช้เวลาที่นานขนาดหนึ่งชั่วโมงกว่าขึ้นไปนะครับจะเริ่มทานได้
อ๋อ
ก่อนนี้ไม่จำเป็นต้องทานเลย
ครับ
ร่างกายมีเก็บสำรองไว้พอใช้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ
อืม
แปลว่าที่เราบอกเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีจากที่เหงื่อออกเนี่ยมันคิดเบ็ดเสร็จจบละ
คำนวณเผื่อชดเชยเรียบร้อยคุณหมอตั้งตัวเลขหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมทางกายใดๆกลางแจ้งนานถึงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีปุ๊บกินน้ำเกลือแร่ขวดแรกเข้าไปเพื่อชดเชยอย่างไร้รอยต่อเราจะสบายๆไม่มีช่วงที่มันขาดแคลนจนเกิดปัญหาได้อันนี้สำหรับน้ำเกลือแร่นะฮะ
ร่างกายฉลาด ครับร่างกายจะฉลาดในการที่จะนำไปชดเชยของที่ขาด ทำท่าจะขาดหรือขาดไปบ้างนิดหน่อยแล้วร่างกายจะใช้วิธีการชดเชยต่อกันและกันอย่าง smooth อย่างราบรื่นมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง
อืม
ครับ
ไอ้คำถามของกอล์ฟเนี่ยนะกอล์ฟถามน้ำเกลือแร่ก่อนจริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะขาดมากกว่านั่นก็คือก่อนออกไปกลางแจ้งเนี่ยน้ำคนเรานะไม่ได้กินอย่างเพียงพอเพราะเราบอกว่าคนหนึ่งกินสองลิตรในหน้าร้อนใช่ไหมครับคุณพ่อกินเฉลี่ยด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ฟังความรู้นี้แล้วลืมไปว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องออกกลางแจ้งเนี่ย ก็ดื่มจิบจิบไม่ได้จัดการกินเยอะเนี่ยไอเนี่ยไม่ขาดเกลือแร่แต่ขาดน้ำเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทำไงดีครับคุณพ่อครับรู้แน่ๆต้องออกกลางแจ้งออกเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยรู้แหละคุณหมอปัญญาบอกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเกลือแร่ยังไม่ขาดแต่น้ำเปล่าเนี่ยมันจะขาดจัดการยังไงดีครับกับน้ำเปล่าครับ
จำง่ายๆคือก่อนถึงเวลาที่จะออกกลางแดดที่ต้องเสียเหงื่อเยอะแยะ ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนับถอยหลังกลับไปครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราดื่มน้ำเตรียมไว้เลย เราเรียกว่าเป็นน้ำที่เราทำ preload นะครับ
อืม
ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลาที่จะเสียเหงื่อ ร่างกายจะดูดซึมน้ำเข้าสู่กระแสเลือดไปใช้เป็นเหงื่อได้อย่าง ราบรื่นเช่นเดียวกัน ร่างกายฉลาดครับในการที่จะชดเชย แบบไร้รอยต่อเนี่ยครับ seamless นะครับไร้รอยต่อเนี่ยโดยการทำให้เรารู้ก่อนว่า ถ้ากินเป็นน้ำ กินก่อนเลยก่อนถึงเวลานำไปเลยแต่ออกกำลังกายไป เสี <coughs> ยเหงื่อชั่วโมงสิบนาทีแล้วค่อยกินน้ำเกลือแร่ตาม เวลาเหล่านี้ครับเป็นเวลาที่บอกคนไทย ให้รับรู้ว่าเมืองไทยอากาศขนาดนี้แหละ ใช้เวลาขนาดนี้แหละ แต่อยู่ประเทศอื่นๆที่อากาศไม่เหมือนคนเมืองไทยตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพื่อคนของประเทศของเขาเองนะครับงั้นแต่ละประเทศนั้น ผู้ที่รู้เรื่องพวกนี้ก็จะมีการคำนวณเสร็จแล้วบอกคนหนึ่งของชาติเขาว่ากี่นาทีโดยสรุปคือน้ำกินเติมไปก่อนเลยประมาณสักห้าร้อยซีซีถึงหกร้อยซีซีเนี่ยครับ ครึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลาจะเสียเหงื่อ ในร่างกายท่านจะมีน้ำเตรียมสะสมไว้ชดเชยพอเพียงเลยนะครับสร้างเหงื่อไปเรื่อยๆ พอถึงชั่วโมงสิบนาทีที่เหงื่อออกไปมากๆแล้วเริ่มหาน้ำเกลือแร่มาดื่มเติมก็จะชดเชยกันพอดีไปอีก เห็นไหมครับว่าร่างกายจะอยู่เป็นสุขสันต์สบายใจมากเลยในภาวะอากาศร้อนๆทำกิจกรรมต่างๆได้ดีกลางแดดโดยการเสียเหงื่อโดยทำการ preload ครึ่งชั่วโมงก่อนใช้น้ำเปล่านะครับ
อืม
ออกกำลังกายเสียเหงื่อไปชั่วโมงสิบนาทีแล้วค่อยเติมน้ำเกลือแร่
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะฮะก่อนออกแดดกลางแจ้งมีกิจกรรมทางกายหรือออกไปทำงานใดๆสามสิบนาทีครับกินน้ำเปล่าก่อนเลยไม่ต้องกลัวปวดฉี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปวดก่อนออกนี่ก็คำนวณมาให้แล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอเคครับแล้วหลังจากออกกลางแจ้งไปแล้วมีกิจกรรมหนักหน่วงอย่างเช่น มีกิจกรรมทางกายหรือเล่นกีฬาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีน้ำเกลือแร่ตามเลยไร้รอยต่อเหมือนกันสองตัวเลขนี้จำไว้ให้ดีเพื่อผ่านหน้าร้อนของประเทศไทยปีนี้ไปได้อย่างงดงามและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุ่นใจใกล้คุณหมอครับติดตามสองพ่อลูกนะครับว่าเรามีอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ